แล้วเปิดแฟลชอะไรนักหนานะฮะ โอ้ไงเพื่อน
โอ้ยเหี้ยเปล่ามันก็เทเอาเทเอา กูว่าถ้ากูเป็นโจรนะมึงกูจะเอารถเข็นไอ้เบสนั้นน่ะไอ้รถเข็นที่อยู่ข้างล่างมาเข็นนี่
ไม่ใช่รถเข็นไอ้นี่ รถเข็นในซูเปอร์มาร์เก็ตอะ
เออ ง่ายกว่าไอ้
แล้วเงินมันไม่
ถ้าภาคสามทำอย่างนั้นมันจะดีเว้ย
เดี๋ยวแล้วเงินมันไม่พรุนเหรอเนี่ย ฮะ
นะ
เงินไม่พรุนเหรอเนี่ย
เอ้ยน้ำ อย่าเดี๋ยวกูอยู่แถวๆเนี้ยมึงจับยัดเข้าไปนะเดี๋ยวแม่งบักไอ้สัตว์แม่งเดี๋ยวมีคนแม่งอยู่ใกล้ๆที่จุดเข้าพร้อมกันอ่ะ สวยเฮีย มันหมดยังเนี้ย
จะเข้าไปในนี้ จะเข้าไปในนี้ จะเข้าไปในรถ
ฮะ
มันมีสิ่งที่ล้ำค่ารออยู่ฉัน
อะไรน้ำมึงทำอะไรอ่ะ
มีสิ่งที่ล้ำ
มึงเข้าไม่ได้เหรอ
เออเข้าไม่ได้ เข้าได้แล้ว
แต่งตก
ไอ้เวน
ตายทั้งหมด
ไอ้โดมแล้วตายกันหมด3 คนเลยนะ
ตายทั้งหมด
ไอ้เวนมอสดาว
บอดี้เขาโอ้โห บอดี้เขา72
มอสดาวกับสเปเชียลบอดี้เขา20
special เขา11เบส
กาก
โอ้ยเก่งเฮ้ยทันทีเหมือนไม่ได้ใช้เลยอ่ะ
เออ
โอ้ยแม่งเอ้ยเพื่ออะไรเปลืองไหม
รู้สึกเหมือนเมื่อกี้มีคน
เหมือนง่ายอยู่นะแค่กี่นาทีเอง
เมื่อกี้ตอนแกยิงไปมีคนติดคุกด้วย
ใครวะไม่มีไม่ใช่เหรอ
มันขึ้นชื่อแกติดคุก
ฮะ
จริงๆเออ
ใช่เหรอ โอ้ยตายแล้วนะ โชคร้ายมีคนเดียวรอดก็พอเว้ย ถ้าตายห้าหมดนี่กูโดนด่าเละ
เออ โอ้ ไม่ได้ต้องการเลย
อะไรอะ Killer Suppressor
สเตล
น่าจะเบาอยู่มั้งดีไหมวะอันเนี้ย
อันนี้สำหรับอันนี้ลูกซอง
สองของกูนะ เออน่าจะเท่ดิ
เท่หรือว่าไม่
ปิดคลิปยังเนี่ย
ยังเดี๋ยวมาปิดข้างนอก โอเคครับไปเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ